ตำนานนางลอย การครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านริมแม่น้ำใหญ่ ผู้คนดำรงชีวิตด้วยการเพาะปลูกและหาปลา แต่ทุกปีเมื่อถึงฤดูน้ำหลาก แม่น้ำจะท่วมท้นสร้างความเสียหายแก่เรือกสวนไร่นา ผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อกันว่าต้องมีการสังเวยหญิงสาวพรหมจรรย์แก่แม่น้ำเพื่อให้พญาแม่น้ำพอใจและประทานความอุดมสมบูรณ์ให้แก่หมู่บ้าน ปีนี้ถึงคราวของนางลอย หญิงสาวผู้มีจิตใจดีงามเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน นางลอยเติบโตมาในครอบครัวชาวนาที่ยากจน แต่ถึงกระนั้นนางก็มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ นางเป็นที่รักของเพื่อนบ้านและเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มมากมาย เมื่อข่าวการถูกเลือกให้เป็นเครื่องสังเวยแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ทุกคนต่างเศร้าโศกเสียใจไม่มีใครอยากให้นางลอยต้องจบชีวิตลงเช่นนี้ แม้แต่ตัวนางลอยเองก็รู้สึกหวาดกลัวแต่ด้วยความเสียสละ นางตัดสินใจยอมรับชะตากรรม เพื่อความอยู่รอดของหมู่บ้าน นางรู้ดีว่าหากไม่ทำตามธรรมเนียม แม่น้ำจะโกรธและนำมาซึ่งภัยพิบัติที่ร้ายแรงกว่าเดิม นางจึงเตรียมตัวสำหรับพิธีอย่างสงบเสงี่ยมในขณะเดียวกัน ชายหนุ่มที่แอบรักนางลอยนามว่าไกรทองพยายามหาวิธีช่วยเหลือเธอ เขาไม่ต้องการเห็นนางต้องตายอย่างน่าเศร้า ไกรทองเป็นชายหนุ่มที่มีความกล้าหาญและมีไหวพริบ เขาจึงตัดสินใจออกเดินไปหาหมอผีผู้เก่งกาจเพื่อขอความช่วยเหลือ ไกรทองเดินทางรอนแรมไปในป่าลึก จนกระทั่งได้พบกับกระท่อมของหมอผี หมอผีรับฟังเรื่องราวของไกรทองด้วยความเห็นใจ เขาบอกว่ามีวิธีช่วยนางลอยได้ แต่ต้องแลกมาด้วยการเผชิญหน้ากับอันตราย หมอผีมอบเครื่องรางของขลังให้แก่ไกรทอง พร้อมทั้งสอนคาถาอาคมเพื่อป้องกันตัวจากกับวิญญาณร้าย ไกรทองร่ำลาหมอผีและเดินทางกลับหมู่บ้านด้วยความหวังเต็มเปี่ยม เมื่อกลับถึงหมู่บ้านไกรทองได้ท่องเรื่องเล่าทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านต่างเห็นด้วยกับแผนการของไกรทอง และพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่ พวกเขาเตรียมการทุกอย่างเพื่อต่อสู้กับพญาแม่น้ำ เมื่อถึงวันพิธี ชาวบ้านได้นำนางลอยแต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวยงามมายังริมแม่น้ำ นางลอยก้าวลงเรืออย่างกล้าหาญ โดยมีไกรทองแอบซ่อนตัวอยู่ในเรือลำนั้น เมื่อเรือแล่นไปถึงกลางแม่น้ำพระอมเริ่มทำพิธีบูชายัญ นางลอยหลับตาลงด้วยความกลัว แต่ในใจก็เต็มไปด้วยความเสียสละ ในขณะที่พราวห่มกำลังจะผลักนางลอยลงน้ำ ไกรทองก็ปรากฏตัวออกมาขัดขวาง เขาต่อสู้กับพามและลูกน้องอย่างกล้าหาญ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ไกรทองใช้คาถาอาคมที่หมอผีสอนมาป้องกันตัวจากอันตราย ในที่สุดเขาก็สามารถเอาชนะพราหมและลูกน้องได้ทั้งหมด แต่ในขณะนั้นเองพญาแม่น้ำก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยความโกรธเกรี้ยว พญาแม่น้ำเป็นอสูรกายที่มีรูปร่างน่ากลัว มันคำรามเสียงดังสนั่นหวั่นไหวทำให้แม่น้ำปั่นป่วนคลื่นลม ไกรทองไม่หวั่นเกรงต่อพญาแม่น้ำ เขาเผชิญหน้ามันอย่างกล้าหาญ ไกรทองใช้เครื่องรางของขลังที่หมอผีมอบให้ ป้องกันตัวจากพลังของพญาแม่น้ำ เขาต่อสู้กับพญาแม่น้ำด้วยความอาจกล้าหาญ การต่อสู้เป็นไปอย่างยาวนานและยากลำบาก ในที่สุดไกรทองก็สามารถใช้คาถาอาคมที่หมอผีสอนมาสะกดพญาแม่น้ำได้ พญาแม่น้ำอ่อนกำลังลงและยอมสงบศึก ไกรทองขอให้พญาแม่น้ำยกเลิกธรรมเนียมการบูชายัญ พญาน้ำตกลง แต่มีข้อแม้ว่าชาวบ้านจะต้องเคารพและดูแลน้ำให้ดี พญาแม่น้ำหายตัวกลับลงไปในแม่น้ำไกรทองรีบเข้าไปช่วยเหลือนางลอย นางลอยปลอดภัยดีแต่ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไกรทองพานางลอยกลับขึ้นฝั่ง ชาวบ้านต่างยินดีต้อนรับทั้งสองด้วยความดีใจ พวกเขาขอบคุณไกรทองที่ช่วยชีวิตนางลอยไว้ได้ และสัญญาว่าจะเคารพและดูแลแม่น้ำให้ดีตามที่พญาแม่น้ำสั่ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาธรรมเนียมการบูชายัญหญิงสาวก็ถูกยกเลิกไป ชาวบ้านอยู่กันอย่างสงบสุขและอุดมสมบูรณ์ พวกเขาเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน ไกรทองและนางลอยแต่งงานกันและครองรักกันอย่างมีความสุข พวกเขามีลูกหลานมากมาย และเล่าขานเรื่องราวการผจญภัยของพวกเขาให้ลูกหลานฟัง เรื่องราวของนางลอยกลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา ตำนานสอนให้ผู้คนรู้จักความเสียสละความกล้าหาญและความรักที่มีต่อธรรมชาติ นอกจากนี้ยังสอนให้ผู้คนรู้จักการต่อสู้เพื่อความถูกต้องและยุติธรรม แม้ว่าต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่เพียงใด บางตำนานเล่าว่าเมื่อนางลอยถูกปล่อยลงน้ำวิญญาณของนางไม่ได้หายไปไหน แต่กลายเป็นเทพธิดาผู้พิทักษ์แม่น้ำคอยดูแลป้องผู้คนและสรรพสัตว์ที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำนางลอยยังคงเป็นที่รักและเคารพของชาวบ้านตลอดไป พวกเขาสร้างศาลเพียงตาเพื่อเป็นที่ระลึกถึงนาง และกราบไหว้ขอพรให้นางช่วยปกป้องคุ้มครอง ในบางครั้งชาวประมงจะเห็นเงาของผู้หญิงสวมชุดไทยโบราณลอยอยู่เหนือผิวน้ำเชื่อกันว่าเป็นนางลอยที่ออกมาตรวจตราความเป็นไปของแม่น้ำหากชาวประมงคนใดเคารพและดูแลแม่น้ำนางลอยก็จะประทานพรให้เขาจับปลาได้มากมาย แต่หากชาวประมงคนใดทำลายแม่น้ำนางลอยจะลงโทษเขาอย่างสาสม เรื่องราวของนางลอยยังคงเป็นที่กล่าวขานกันในปัจจุบัน แม้ว่าธรรมเนียมการบูชายัญจะหมดไปแล้ว แต่ความเชื่อและความศรัทธาในนางลอยยังคงอยู่ ชาวบ้านยังคงเคารพและดูแลแม่น้ำเพราะพวกเขาเชื่อว่าแม่น้ำเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิต และนางลอยเป็นผู้พิทักษ์แม่น้ำแห่งนี้ และด้วยเหตุนี้ตำนานนางลอยจึงยังคงเป็นเรื่องราวที่ทรงคุณค่าและมีความหมาย สอนให้ผู้คนรู้จักการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน และการเสียสละเพื่อส่วนรวม เรื่องราวของนางลอยจะถูกเล่าขานสืบไปชั่วลูกชั่วหลาน เป็นเครื่องเตือนใจให้รำลึกถึงความสำคัญของแม่น้ำและความกล้าหาญของหญิงสาวผู้เสียสละตนเองเพื่อความอยู่รอดของหมู่บ้าน ดังนั้นจงอย่าลืมเรื่องราวของนางลอย หญิงสาวผู้เสียสละตนเองเพื่อแม่น้ำและจงรักษาสายน้ำนี้ให้คงอยู่สืบไป เพราะสายน้ำคือชีวิตและชีวิตคือสายน้ำ เรื่องราวของนางลอยจะอยู่คู่กับสายน้ำตลอดกาล เป็นตำนานที่ไม่มีวันเลือนหายไปจากความทรงจำของผู้คน